ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้พูดถึงเรื่องของสิทธิ์บัตรทองกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มี เรื่องราวของสิทธิ์บัตรทองที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากมายทีเดียวค่ะ คนใช้สิทธิ์บัตรทองต้องรู้นะคะเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก กลุ่มอาการปรึกษาเภสัชกรแล้วก็รับยาตามอาการได้นะคะที่ร้านยาที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่งได้ทั่วประเทศไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ในส่วนของ ร้านยาต่างๆใน จังหวัดระยองก็มีนะคะท่านเจ็บป่วยเล็กน้อยท่านไป ร้านยาใกล้บ้านนะที่เข้าร่วมโครงการ หรือท่านจะโทรสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ ในส่วนของผู้ใช้สิทธิบัตรทองเนี่ยนะคะถ้าหากใช้แล้วได้รับความเสียหายจากการรักษาพยาบาลซึ่งไม่ใช่เป็นพยาธิสภาพของโรคหรือเหตุแทรกซ้อนของโรคมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เงินช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยค่ะไม่ใช่เงินชดเชยนะคะมีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนลดความขัดแย้งและไม่พิสูจน์ถูกผิดด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องเจาะเลือดนะคะก็เป็นทางเลือกใหม่ ท่านสามารถ เจาะเลือดตรวจแลบที่คลินิกแลบใกล้บ้านสะดวกไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าสิทธิบัตรทองจะอยู่ที่ไหนก็ใช้ได้ ใช้เพียงบัตรประชาชนค่ะ ในการตรวจแลบ ยี่สิบสอง รายการตามใบที่แพทย์สั่งตรวจจากโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ แล้วก็สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค สอง รายการเช็คสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรคนะคะหรือว่าทดสอบการตั้งครรภ์คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับผู้ที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีทุก สอง ปีค่ะ สอบถามสายด่วนสปสชนะคะหนึ่งสามสามศูนย์ส่วนท่านที่มีอาการเจ็บไข้ไอปวดนะคะใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทปรึกษาเภสัชกรรับยาตามอาการได้ที่ร้านยาที่เข้าร่วมไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เจ็บป่วยเล็กน้อยไข้ตัวร้อนไอเจ็บคอเจ็บกล้ามเนื้อผื่นคันปวดท้องบาดแผล ท้องเสียปวดหัวปวดฟันท้องผูกปวดประจำเดือนใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ รับยาฟรีที่ร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการ อย่างที่บอกท่านผู้ฟังค่ะตอนนี้ ก็มีการปรับปรุงเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ สามารถที่จะรับยาใกล้บ้านได้ถ้าหากว่าท่านเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ